สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องถนอมศักดิ์เงินรอคือเก่าแล้วครับผม เอาบรรยากาศดอกบักม่วงมาให้เบิ่งครับ แมลงป่อบินมากินพวกไรพวกมันนั้นมาตอมดอกบักม่วงครับ แมลงที่มาตอมดอกบักม่วง ก็มีแมลงป่อมาบินกิน เป็นห่วงโซ่อาหารครับผม เป็นห่วงโซ่อาหาร เมื่อกี้ก็เห็นนกแวบๆนะ เห็นนกตัวใหญ่ๆแวบๆก็มากินแมลงป่อต่ออีกคือกันครับ ตัวนี้แหละครับ เรียกว่าสัตว์ใหญ่กินสัตว์น้อยครับ นี่นะเด้อ เพิ่งได้เห็นของเป็นๆเลยครับ นี่นะ แมลงป่อก็กินตัวแมลงตัวน้อยๆที่มาตอมดอกบักม่วง นกก็มากินแมลงป่อที่บินมากินตัวแมลงตัวน้อยๆที่ตอมดอกบักม่วงครับ <laughs> วิถีชีวิตเนาะครับเนาะ มาว่ากันนะครับ ดอกบักม่วงนะครับ ฝนตกค่ำดอกบักม่วงดำเบิดครับ มันออกมาเกือบทุกยอดอยู่คือกันนะ ไม่รู้ว่าสิจับหน่วยบ่ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับเด้อ ว่ามันสิจับหน่วยหลายปานใดนะครับ ไผมีวิธี เห็นเขาบอกว่าเอาลูกเหม็นขึ้นไปห้อยนะครับ แต่ก็ยังบ่ทันได้เอา เดี๋ยวสิบอกแม่บ้านซื้อเอาลูกเหม็นมาให้ขึ้นห้อย ปีนี้ว่าสิเอาลูกนะครับ เป็นบักม่วง บักม่วงมันครับผม ม่วงมัน มาปางกัน ตอนที่มันจับลูกหลายๆ แมลงวันทองบ่ เจาะร่วงทิ้งเบิดครับ เอาบ่ทันนะครับ ไอ้พอได้กินก็รอดสายตาแมลงวันทองแล้วครับ นะครับ หน่วยใดที่มันบ่เจาะมันก็พอได้กิน ครึ่งต่อครึ่งเลยครับ เอาบ่ทันแน่นอนนะครับ สังเกตทุกปี ใช้มียาดีนะครับเนาะ ก็เฮ็ดแบบใดนะครับ เห็นอีกคนแนะนำว่าเอาลูกเหม็นขึ้นไปห้อยเด้อว่าซั่น พอได้กันแมลงอยู่ว่าซั่น กันแมลงวันออกมาเจาะหน่วยบักม่วงว่าซั่นนะครับ ครับผม หอยที่เอามาเลี้ยงเด้อครับเด้อ เพิ่นก็สิเริ่มวางไข่แล้วครับ ไข่หอย <laughs> สิเอามาเลี้ยง สิจับดัก มันเข้ามา ผมเอาใบหม่อนมาให้มันกินครับ เลี้ยงด้วยใบหม่อนเด้อ นี่เด้อ หอยโข่งนะครับ หอยโข่ง เริ่มออกแม่แพร่ลูกละ เริ่มออกไข่ละนะครับ <laughs> ลองเลี้ยงเบิ่งครับผม ลองเอาจับมาใส่เลี้ยงเบิ่งว่าสิผลลัพธ์สิออกมาประมาณไหนนะครับเนาะ ลองเลี้ยงเบิ่งซื่อๆ นี่ละนะครับ อาหารมันก็จะเป็นใบไม้นะครับนะ ผมเอาใบไม้มาให้มันกิน นี่แหละ ใบกะเพรา ต้นทุเรียนครับผม เอาเม็ดมันมาลองเสียบซ้ำเบิ่ง ขึ้นอยู่ครับ หมอนทอง <laughs> เนี่ย หมอนทอง สองต้นนะครับ ซื้อมากินแล้วก็ลองเอามาซ้ำๆ ไว้ ขึ้นอยู่คือกัน เนี่ยนะครับ ก็สิลองเอาเสียบๆ ลงดินเบิ่งนะครับเนาะ นี่ต้นนี้ซื้อมาต้น 500 ครับ เบี้ยมัน ต้นนี้ แพงคักแพงแน่ แดดส่องบ่ ใบหม่อนนี่ครับ ผมเอาไปเก็บให้หอยกินนะครับ หอยโข่ง หอยโข่ง ดอกเข็ม หลายอยู่ครับปีนี้ ดอกบักม่วง ถ้าสิจับลูกให้บ่บุนะครับ แมลง เพลี้ยก็หลายหลาย เพลี้ยก็ได้นะครับ เพลี้ยมันหลายแฮง ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับเด้อ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะครับเนาะ นะครับผม เดี๋ยวสิไปถ่ายวิวทะเล ทะเลให้เบิ่งนะครับ แล้วช่วงนี้ทะเลเรียบ คลื่นเรียบนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ